มาค่ะ เอฟ ซี แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องของวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ หลังจากที่ได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยกครบจบทุกสำนักให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องไปแล้วเนาะ คลิปนี้แม่เพนก็ได้แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกแปด ของอาจารย์ไสวกับของพ่อเกรียงนะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องในคลิปนี้ แม่เพนก็จะฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องอย่าลืมว่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยอดคนเบิ่งยอดคนไลค์คนแชร์บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ แม่เพ็ญก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นการหนุนนำให้แม่เพ็ญมีกำลังใจเฮ็ดงานแน่นะคะ มาเบิ่งวิวมื้อใดก็ร้อยสองร้อยสองสามร้อยแม่เพ็ญก็ก็ท้อใจคือกันนะคะ เอฟ ซี ก็บางเทื่อก็จะลงบ่บ่ลงบ่คลิปนี้ลงไปก็บ่มีผู้เบิ่งจั่งซี้นะก็เฮ็ดจั่งใดน้อตัดสินใจบ่ถูกคือกันเนาะค่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทางช่องบ่ได้เขียนผลรัฐบาลไทยออกไว้เลยเนาะรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ บนออก แปด หก อ่า แปด หก ห้า เนาะบนออก แปด หก ห้า ล่างออก หก สาม นะคะนี่ค่ะโค้งสุดท้ายของอาจารย์ไสวเน้นที่ สาม สี่ สาม เก้า เลขออก สาม หก หก สาม นะคะนี่ค่ะโค้งสุดท้ายหลุดเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็ตัวจับคู่ชุดเต็มก็หลุดเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี มีทั้ง เก้า สาม เก้า ห้า เลขออก หก สาม กับ หก ห้า เนาะค่ะ เก้า กับหัวนะคะนี่ค่ะเลขติดอาจารย์ไสวสามมาล่างห้ามาบนนะคะแต่ตัวประกบงวดนี้บมานะคะประกบล่างก็หลุดเนาะสามชนกันนะคะล่างนี่ค่ะสามชนกันนะคะส่วนเลขติดสามตัวยังบ่หลุดเด้อเนาะค่ะไม่ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะก็มาที่สามล่างแล้วก็ห้าบนนะคะก็มาทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่ตัวประกบบอเข่าเนาะงวดนี้นี่ค่ะเลขวิ่งแม่ค้านะคะแม่ค้าให้มาวิ่งบนหกเม็ดเดียวล่างวิ่งเก้าล่างบอมานะคะมาหกบนนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดสายวิ่งสายลูดคงจะได้เงินเนาะค่ะแต่ว่าแม่เพ็ญบ่กล้าวิ่งนะคะเพราะว่าบ่เคยวิ่งพร้อมเนาะนะคะก็เข้าบ่เข้าบนก็เข้าล่างนะคะ เอฟ ซี เลขวิ่งเพิ่นเนาะแต่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะงวดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวได้มาจะรีบส่งให้นะคะเดี๋ยวได้มาวันไหนแม่เพ็ญก็จะรีบจัดลงให้คือเก่านั่นแหละเนาะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นี่ค่ะ บนวิ่งเก้าบอมานะคะ ล่างวิ่งสามนะคะ มาที่สามให้สามเก้าเลขออกสามหกหกสามนะคะ เนาะเข้าตัววิ่งตัวลูดล่างเนาะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ เมื่อคืนนี้เลขลาวเพิ่นเนาะวิ่งบนเก้าวิ่งล่างเก้าเต็มเต็มเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดล่างเนาะเมื่อคืนนี้ ข้างบนเน้นหกเน้นเก้าเน้นเก้าหกเล่นเลขออกเก้าห้านะคะ ส่วนของน้องเพชรน้ำโชค วิ่งลูดเด่นศูนย์ศูนย์บอมาเลยนะคะรุดค่ะ หกห้าหนึ่งเนาะเลขฝันก็มาที่หกห้านะคะ ส่วนของแอดมารวย นะ แปดเก้าห้าเลขออกแปด หกห้าเนาะค่ะเสียดายเก้ากับหัวเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็วิ่งลูดมาแปดหลักร้อยนะคะเสียดายเนาะชุดสามตัวชุดเดียวเองเนาะชุยไปนี่ค่ะ ตรงกลางกับหัวลงสิเนาะโอ้ยเสียดายแห้ง ส่วนเลขบนของพ่อเกรียงวิ่งลูดแปดเม็ดเดียวแปดมาหลักร้อยนะคะก็ถือว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ แปดมาหลักร้อย มาอยู่นะคะวิ่งแปดมาอยู่แต่ว่าอยู่หลักร้อยนะคะ นี่หลักสิบก็มานี่ค่ะหกเนาะแต่ว่าหลักหน่วยบ่มีหาซื่อๆเนาะ นี่ค่ะหลักสิบมาหกนะคะ อ่ะส่วนล่างของพ่อเกรียงนะคะ งวดที่แล้วพ่อให้วิ่งรูดเด่นหนึ่งกับศูนย์บอมาเลยนะคะเลขติด หกเจ็ดแปดห้าเป็นหลักหน่วย ก็ บอมานะคะหลุดงวดที่แล้วหลุดค่ะ เซียนศรีสะเกษ งวดที่แล้วบนวิ่งสี่บอเขาล่างวิ่งเก้าก็หลุดนะคะ อ่ะ ก็แม่เพ่นให้เบิ่งผลงานของแต่ละสำนักแล้วค่ะเฮากลับมาเอาตัวเลขแนวทางของเขาฝากมากันก่อนเพราะว่าแม่เพ่นลงคลิปให้ไปแล้วคนเบิ่งบ่หลายนะคะคนเบิ่ง สามสี่ร้อย นี่แหละแม่เพ่นก็จะเลยเอามาทวนคืนให้อีกเทื่อนึงนะคะ เพิ่นให้มาแต่ต่องวดเนาะ ของเขาฝากมารัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดวิ่งลูดบนล่างสี่กับห้านะคะ ชุดสามตัวบนห้าสี่หกสี่ห้าเจ็ดชุดสองตัวบนล่างมีสี่หกห้าหกสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะคะ เลขเพิ่นบ่มีเปลี่ยนแปลงนะคะชุดใดชุดนั้นเนาะค่ะมีแต่โค้งสุดท้ายใกล้มือเลขออกเพิ่นจะเน้นให้หนึ่งคู่นะคะงวดที่แล้วก็เน้นมาให้ อ่าสามหกนะคะ วงกลมให้สามหกเลขออกหกสามล่างนะคะ งวดนี้เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายว่าจะเน้นตัวใดเนาะ งวดอ่า สำหรับชุดเต็มของเพิ่น ห้าสี่หกชุดสามตัวบนเนาะแล้วก็สี่ห้าเจ็ด ชุดสองตัวบนล่างมีสี่หกห้าหกสี่เจ็ดห้าเจ็ด วิ่งลูดบนล่างเด่นสี่กับห้านะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพตาให้วิ่งลูดสี่กับเจ็ดบนล่าง ชุดสามตัวบนสี่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่สี่ชุดสองตัวบนล่างมีสี่สี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะของตางวดที่แล้วหลุดเนาะงวดนี้ งวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งรูดแปด แปดมาหลักร้อยเนาะงวดนี้มา วิ่งรูดบนล่างสี่กับเจ็ด ชุดสามตัวบนสี่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่สี่ชุดสองตัวบนล่างสี่สี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ อ่ะเรากลับมาเอาเลขล่างของพ่อเกรียงนะคะ สำหรับเลขล่างงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดของพ่อเกรียงงวดนี้ วิ่งหนึ่งกับสองนะคะล่างวิ่งหนึ่งกับสองหลักสิบล่างมีศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยล่างมีห้าหกเจ็ดจับคู่ชุดเน้นสองตัวล่างมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสอง สองห้าสองหก แล้วก็ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดนะคะ ก็เน้นวงกลมให้มาสี่คู่ก็คือหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้ากับสองหกเนาะของพ่อเกรียง ส่วนงวดที่แล้วเลขล่างของเพิ่นหลุดเนาะ นี่ค่ะ เลขล่างหลุดเด้อค่ะงวดที่แล้ว ส่วนงวดนี้เอาไม่ค่ะแก้มือไม่ วิ่งลูดเด่นล่างนะคะล่างอย่างเดียวหนึ่งกับสองหลักสิบล่างมีศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยล่างมีห้าหกเจ็ดจับคู่ชุดเน้นสองตัวล่างก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหก แล้วก็ลองศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดนะคะ
แม่เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์หน่อย
มาต่อที่ของ อาจารย์ไสวนะคะ ส่วนของอาจารย์ไสวค่ะงวดนี้ได้มาแล้วนะคะซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเลขติดสามตัวก็คือสี่ห้าหกนะคะส่วนตัวประกบเลขล่างนะคะตัวประกบเลขล่างมาหนึ่งตัวนะคะมีเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ มีเก้าศูนย์หนึ่งเนาะเพิ่นก็เอามาจับคู่ไว้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเลือกเอาไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็คือ จะเป็นสี่เก้า ห้า เก้า หกเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นตัวประกบล่างเนาะค่ะ ยังตัวประกบอีกสามตัวที่ว่าประกบเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เดี๋ยวเพิ่นส่งมาให้อีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้ตัวประกบล่างอย่างเดียวนะคะ มีเก้าศูนย์หนึ่ง ส่วนเลขติดสามตัวนี้เล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง ผู้ใดมีตัววิ่งดีๆ เด็ดๆเนาะ มาแต่ทั้งไหนก็ให้เอามาจับใส่สามตัวนี้เด้อค่ะเนาะ มีสี่ มีห้า มีหก บ่พลาดจักเทียเนาะค่ะ ปีหก ปีหกแปดหลุดแค่สองงวดเองนะคะ เนาะ นี่ค่ะ งวดที่แล้ว เลขติดอาจารย์ไสวก็มาสองตัวเลยเนาะ สามมา สามมาล่างเนาะค่ะ หลักอยู่หลักสิบ ห้ามาบนก็อยู่หลักสิบเช่นกันนะคะ เอฟ ซี เออ หลักหน่วยเนาะค่ะ เว้าผิด ห้ามาบนก็อยู่หลักหน่วย สามมาล่างก็อยู่หลักหน่วยนะคะ เนี่ยค่ะ งวดที่แล้ว เลขล่าง เลขติดล่างของเพิ่นงวดที่แล้วมีหนึ่งสองสามก็ติดสามชนกันที่สามเนาะ แต่ว่าเลข เลขวิ่งรูดของเฮาบ่มีหกเนาะค่ะ ก็เลยจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ งวดนี้เอาไหมค่ะ เลขติดสามตัวหรือว่าซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็จะมี สี่ห้าหก ส่วนตัวประกบเลขล่างเนาะ ล่างจะเลข อ่า เลขติดล่างนะคะ ก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เพิ่นก็จับเอาตัวเลขติดสามตัวมาจับใส่ได้ สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง และหกหนึ่งนะคะ นี่ มาแคปหน้าจอเอาของพ่อเกรียงและอาจารย์ไสวกันเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวใดก็แม่เพ็ญแนะนำให้เอามาจับใส่ของอาจารย์ไสวได้เลยเนาะ สี่ห้าหกค่ะเนาะ งวดที่แล้ว สามสี่ห้านะคะ มาสามล่างห้าบนเนาะ งวดนี้มาสี่ห้าหก จะมาตัวใดเนาะ เลือกเอาดวงไผ่ดวงมั่นเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้หยิบลอตเตอรี่ได้รางวัลใหญ่ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ